ทำถนนได้เยี่ยมมาก ไม่น่าพักเลย น้ำนอง
นี่เรากำลังจะเดินทางไป วัดพระธาตุศรีจอมทอง เพื่อจะไปทำบุญ ทำบุญเนื่องจากอะไรเอ่ย เป็นอาจินกรรมนะคะ ไม่ได้เนื่องจากอะไรทั้งนั้น
นี่เป็นวันเสาร์ห้า
วันนี้เป็นวัน
ที่หก
เสาร์ห้าเหรอ ไม่ใช่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์
อาทิตย์หก
ที่หก
ที่หก
เดือนห้า ปีห้าห้า
ออกรถสิบโมงห้านาที
เอาละ อั่งเปา เริ่มงอแง เห็นเราใช้ iPad มี อาจารย์ดารินี
โอ้เห็นไอ้โฆษณานั้นเหมือนอั่งเปาว่าจะโทรบอกเอก
เออ